ชาวต่างชาติมาอยู่ไทยเขาหารายได้กันยังไง อันนี้คือก็หมายถึงคนที่มาอยู่ไทยนานๆนะครับ ถ้ามาอยู่แค่สั้นๆคงทำอะไรไม่ได้หรอก ก็เหมือนกับเวลาคนไทยไปอยู่ต่างประเทศนี่แหละ ส่วนมากมักจะทำอะไรกัน อันนี้ถ้าชาวต่างชาติมาอยู่ไทยจะทำอะไรบ้าง ที่จะสามารถสร้างรายได้ในขณะที่ไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเอง ตามหัวข้อนี้เขาบอกว่า ห้า หนทางที่ชาวต่างชาติจะทำเงินในขณะที่อยู่ไทย เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ คือคนที่จะสามารถมาอยู่ไทยได้โดยที่ไม่ต้องทำงานเนี่ย ก็มักจะเป็นชาว เอ่อ คนเกษียณถูกไหม แต่ถ้าคนที่ยังอายุยังไม่ถึงวัยเกษียณ เผลอๆจะเพิ่งเรียนจบไม่นาน หรือเพิ่งเริ่มทำงานไม่กี่ปีด้วยซ้ำ แต่ก็อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่นอกประเทศตัวเอง อย่างเช่นมาอยู่ในไทยอย่างเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไงกัน เพราะว่า จริงๆอาชีพส่วนใหญ่เนี่ยก็ ก็จริงๆแล้วเราไม่ทันรู้นะ จริงๆก็คือปิดกั้นไว้สำหรับคนไทยถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ อย่างเช่นเราเคยได้ยินนะว่าถึงแม้เราจะเปิด เอ อี ซี ก็คือประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเนี่ยสามารถเดินทางไปมาหากันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวแต่หมายถึงการเคลื่อนย้ายแรงงาน เอ่อ การอย่างเช่นเป็นหมอประเทศนี้มาเลเซียจะมาทำงานเป็นหมอในไทยก็ได้แต่วงเล็บมีกำแพงด้านของภาษาอยู่ที่คุณจะต้องสอบ ข้อเขียนที่เป็นภาษาไทยถ้าถ้าจำไม่ผิดนะโอ้อะไรจะขนาดนั้นก็ แล้วแล้วตรงนี้คือสรุปว่าหนทางมีไม่มากนักฉะนั้นก็มาดูว่าหนทางที่สามารถหารายได้ของชาวต่างชาติมีอะไรบ้าง อันดับแรกครับที่เราจะจะเดากันได้อยู่แล้วคือสอน อะไรอ่ะก็สอนจริงๆเขาก็คงจะสอนได้หลายอย่างแต่ที่สอนกันมากที่สุดต้องเป็นสอนภาษาอังกฤษ เหมือนกับว่าเป็นอาชีพที่ เรียกได้ว่าของเรา เหมือนเชิงจะเปิดช่องที่สุดด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือคือต้องอยู่กับขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยว่าหรือหรือ หรือช่องทางด้วยไปสอนที่ไหนนะแต่ว่าหลายๆที่ก็มักจะไม่ต้องมีคุณวุฒิอะไรเลยด้วยซ้ำถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษเป็นอยู่แล้ว แล้วยุคนี้ก็เป็นยุคที่คนไทยตื่นตัว อยากจะเรียนภาษาอังกฤษหมายถึงว่าอยากพ่อแม่ก็อยากให้ลูกได้พูดภาษาอังกฤษคล่องๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นกลายเป็นว่าทุก น่าจะเกือบทุกโรงเรียนเลยด้วยซ้ำต้องการครูชาวต่างชาติแต่ว่าไม่ใช่งานที่รายได้ดีที่สุดหรอกนะก็รายได้โอเคระดับหนึ่งนั่นแหละแต่ก็เป็นหนทางที่ที่ดีที่ไม่ต้องมีคุณวุฒิอะไรมากมาย น่าจะเรียกได้ว่าแค่เห็นหน้าเป็นฝรั่งเขาก็ต้อนรับแล้วอันนี้นี่แค่คิดเองเล่นๆนะครับ คือกรณีที่ไม่ได้ต้องการคุณวุฒิการศึกษาอะไรมากเนี่ยหรือการสอบวัดผลอะไรเนี่ยก็คือ กรณีที่เรา ชาวต่างชาตินี่คือยังไงก็ได้นะแต่ถ้าเกิดต้องการแบบโอ้โหเงินเดือนสูงๆหรือว่าทำงานกับสถาบันที่มีชื่อเสียงมากหรืออะไรอย่างนี้ก็คงต้องการคุณวุฒินั่นแหละ พูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ มีในทริป GoNoGuide ซีซั่นสองของเราเนี่ย ที่เราไปเมืองพอตสดัมเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็เห็นคุณครูที่พาเด็กอนุบาลนะครับ มาทัศนศึกษาแล้วเด็กเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันได้ด้วยนะ เอ๊ะ อนุบาลบอกว่าประถมแล้วมั้ง เออเออเออ นั่นแหละ เด็กนะ เออ ที่เมืองพอตสดัมที่เยอรมนี เราก็ถามเพราะว่าสอนกับถามคุณครูว่าสอนยังไงอ่ะ ทำไมเด็กพูดได้อะไรเงี้ย เรายังอายเลย เขาบอกไม่ได้เห็นได้สอนอะไรเลย ให้เด็กเขาคุยกันเอง นี่แหละ คือไม่ใช่มาสอนภาษาอังกฤษแบบที่ท่องจำเป็นนกแก้วนกขุนทองอะไรนะ ก็คือฝึกการพูด คือทักษะการพูดสำคัญกว่าการเขียนหรือการอ่านนะ อันนั้นไว้ทีหลังได้ ฉะนั้นก็ต้องการเขาเรียกว่า native speaker ก็คือ เอ่อ คุณครูที่เป็นเจ้าของภาษา หรืออย่างน้อยก็พูดภาษาคล่องเนี่ย จะดี ให้เด็กได้ฝึกพูด เราก็พูดเรื่องภาษาอังกฤษกันอย่างเดียวเนาะ แต่จริงๆแล้วมีสอนอย่างอื่นด้วยเหมือนกัน เป็นครูสอนโยคะ สอนดำน้ำ สอนขับรถ เออเนาะ ก็ชาวต่างชาติที่มาอยู่ไทยก็อาจจะอยากจะมาอะไรนะ เอ่อ ถ้าเกิดมีเจ้าของกิจการหรือว่ามีใครที่เป็นพนักงานที่พูดได้เหมือนเจ้าของภาษาก็ ก็คงจะคุยกันง่าย อาชีพที่สองคือทำงานออนไลน์ อันนี้น่าจะยอดฮิตที่สุด ก็อาชีพในปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนไปสามารถทำผ่านทางดิจิตอลกันได้ซะเป็นส่วนใหญ่แล้ว ฉะนั้นจริงๆแล้วตัวออฟกจีก็ทำคล้ายๆอย่างนี้อยู่เราปกติเขาจะเรียกว่าเป็น digital nomad แต่จริงๆเราไม่อยากเรียกตัวเองแบบนั้นหรอก เพราะเราไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นตั้งแต่แรกมันบังเอิญ ก็คือเขาก็สามารถทำงานของในประเทศของเขา แต่ว่ามานั่งทำงานในไทยได้ ก็เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศไม่ เอ่อ ต้องเป็นงานที่ไม่ ไม่จำเป็นต้องมาเข้าออฟฟิศอะไร ถ้าคนที่ติดตามเราก็อาจจะคิดว่า อ๋อ ก็เพราะว่าคุณทำ YouTube ไง รายได้จาก YouTube หรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่เลย YouTube นี่คือแค่ต้นทางเท่านั้นเอง เอ่อ รายได้จาก YouTube ไม่มากเลย หรือจะไปเป็น เอ่อ เขาเรียกนะ ทาง TikTok หรืออะไรพวกนี้มันก็เป็นต้นทางทั้งนั้น เพราะว่าก็ยังไม่ค่อยจะมีรายได้อะไรจากสื่อเหล่านี้มาก แต่ว่า เอ่อ งานอื่นๆ หลายๆอย่างสามารถทำทางออนไลน์ได้ แล้วก็คนรุ่นใหม่ คนไทยนะ สมัยนี้เขาก็ตั้งแต่มีกระแสโควิดมาเนี่ย เขาก็ work from home กันได้หลาย หลายงานมาก แต่งานนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องอาศัยเลยคือ ที่ไม่ทุกคนไม่ทันคาดคิดคือความกล้า กล้ายังไง กล้าจะออกจากสิ่งเดิมๆที่เราเคยชิน อ่า ฉะนั้นใครที่แบบตั้งแต่เด็กมาอยู่กับบ้านคุณพ่อคุณแม่ เสร็จแล้วก็ทำงานก็ยังอยู่บ้านพ่อแม่ หรือ หรือไม่อยู่บ้านพ่อแม่ก็ อ่า พ่อแม่ซื้อคอนโดให้ วงเล็บเพิ่งเริ่มทำงานจะมีเงินได้ไงใช่ไหม อ่า ก็ไปอยู่คอนโด อ่า เป็นว่าอยู่ในเมืองของตัวเองอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่า comfort zone ไง อยู่กับที่ที่คุ้นเคย ฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ คือต้องอาศัยความกล้าด้วยเหมือนกัน ที่ ที่ไม่ใช่กล้าอะไร กล้าจะออกจาก อ่า สิ่งที่เราเคยชิน อ๋อ แล้วพูดถึงงานออนไลน์เนี่ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ มันมี มีเว็บที่เขาแบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้เรารับงานหรืออะไรเงี้ย แต่วงเล็บว่าไม่ได้ทำทางนั้นหรอกนะ เอาแค่รู้ว่ามี มีช่องทางนั้นเท่านั้นเอง รับงานมาทำผ่านทางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย อาชีพที่สามนะครับ เป็น entrepreneur เป็นภาษาอังกฤษนะ แต่เสียงยังกับภาษาฝรั่งเศส เรียกยากนะครับ ขอเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการแล้วกัน มีกิจการหลายอย่างเลยนะครับ ที่ชาวต่างชาติสามารถมาทำในไทยได้ แล้วเชื่อไหมว่าเว็บไซต์อย่าง Agoda เนี่ย จุดเริ่มต้นก็มาจากฝรั่งที่เขามาตั้งรก เออเขาไม่ใช่ตั้งรกรากมาปักหลัก เหมือนเหมือนมาแบบ digital nomad มาทำงานออนไลน์นั่นแหละ แต่แล้วก็เจอช่องทางไง ก็เลยกลายเป็นว่ามาเปิดกิจการไอ้เว็บค้นหาโรงแรมเริ่มต้นจากในไทยเลย โรงแรมแห่งแรกๆของ Agoda ก็คือมาจากไทยเลย เป็นโรงแรมที่อยู่ในไทยเลย แล้วก็ค่อยๆขยายไปจนกระทั่งมีทั่วโลก คือจุดเริ่มต้นก็คงต้องเริ่มมาจากมาทำอะไรสักอย่างในไทยนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเห็นช่องทาง อาจจะมาทำงาน บริษัทก่อนแล้วก็เห็นช่องทาง หรือว่าไม่ก็มาแบบ digital nomad ท่องไปเรื่อยแล้วก็เห็นช่องทาง เพราะว่าธุรกิจที่ ที่ ชาวต่างชาติมักจะเปิดในไทยก็ไม่พ้นธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว อย่างเช่นโรงแรมนี่มีคนที่เปิดโรงแรมเครือโรงแรมจนกระทั่งเป็นมหาเศรษฐีก็มี หรือว่าบาร์หรือน่าจะเยอะนะ น่าจะเยอะนะ เปิดบาร์เนี่ยวงเล็บอาจจะภายใต้ชื่อของของภรรยาคนไทยก็ว่ากันไป หรือว่าภัตตาคาร หรือบริษัททัวร์ หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิง เราก็เลยสงสัยว่าเวลาเราไปเมืองท่องเที่ยวที่ไหนเนี่ยทำไมจะต้องเอ่อที่มีซอยที่มีพวกผับบาร์เยอะๆเนี่ย ก็คงเริ่มต้นมาจากชาวต่างชาติทั้งสิ้น ไม่งั้นเราจะไปรู้รสนิยมของคนที่มาเที่ยวได้ยังไงว่าเขาชอบแบบนี้ คือส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยว แต่ว่าก็มีอื่นๆอีกมากมายเหมือนกัน แต่ถ้าทำในลักษณะก่อตั้งธุรกิจนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าอาจจะต้องจ้างทนายหรืออะไร เพราะว่าเอกสาร ทุกอย่างมักจะเป็นภาษาไทย ซึ่งซึ่ง อย่างคนไทยด้วยกันเองก็ยัง ยังอ่านแล้วเข้าใจยาก เพราะเป็นภาษากฎหมาย เขาก็เลยบอกว่าต้องมีทนายด้วย ถ้าจะทำเป็นประกอบธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ ข้อสี่อันนี้น่าจะง่ายรองลงมาแต่วงเล็บสำหรับคนมีเงินก้อนก็คือปล่อยเช่าอสังหา แล้วส่วนมากมักจะเป็นคอนโด เพราะว่าสิ่งที่ชาวต่างชาติมักจะซื้อเป็นชื่อตัวเองได้ก็มีเฉพาะคอนโด เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อที่ดินเป็นชื่อตัวเอง ถ้าจะซื้อก็คือผ่านทางนั่นแหละสามีหรือภรรยาที่เป็นชาวไทย ก็คือให้ผลตอบแทนที่ดี โดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวอย่างหัวหินภูเก็ตพัทยา หรือกรุงเทพหรือเชียงใหม่ เพราะว่า แนวโน้มนักท่องเที่ยวเข้ามาก็มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า คนต้องการที่พักที่ อันนี้เอาคิดของเอาของเอาเองนะ <laughs> ไม่มีที่ไหนบอกคือมัน แตกต่างจากโรงแรม เพราะว่าโรงแรมนี้เขาก็มีแค่โอเคห้องห้องดีหน่อย แล้วก็อยู่ใจกลางก็ใช่ แต่ว่า อย่างอื่นก็ไม่มีไง ตู้เย็นเครื่องซักผ้า หรือ สถานที่ ค่อนข้างแคบ อ่าต้องเป็นห้องราคาสูงถึงจะกว้างอะไรประมาณเนี้ยก็คือเอาเป็นว่าที่อยู่ที่ใกล้เคียงกับบ้านเนี่ยก็ไม่โรงแรมไม่ใช่ตัวเลือกนั้นแน่นอนฉะนั้นก็ต้องมีเนี่ยแหละคนที่ปล่อยเช่าตรงนี้แหละ ก็คนก็อยากจะมาอยู่ ที่ที่รู้สึกเหมือนบ้านกันมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อห้าก็คือเปิดโรงแรมภัตตาคารหรือบาร์เอ๊ะนี่จะซ้ำกับข้อสามหรือเปล่า อ๋ออ๋ออ๋อเขาใช้คำว่ารันก็คือไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นเจ้าของก็คือไปทำงานในธุรกิจเหล่านี้ ก็ทั้งบาร์หรือภัตตาคารหรือโรงแรมในประเทศไทยมักจะจ้างชาวต่างชาติให้เป็นผู้จัดการ โดยเหตุผลก็คือต้องการยกระดับภาษาของพนักงานหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ข้อความรู้ต่างๆถ้า ชาวต่างชาติคนนั้นมีประสบการณ์เคยทำงาน กับภัตตาคารหรือโรงแรมมาก่อนนี่แหละ จะสามารถมาต่อยอดตรงนี้ได้ หรือแม้กระทั่งพวกโรงแรมที่เป็นเชนใหญ่ๆในกรุงเทพก็มักจะจ้างชาวต่างชาติให้เป็นผู้จัดการระดับสูงในโรงแรม แต่คงไม่ใช่ใครก็ได้หรอกก็คงต้องมีประสบการณ์ทางด้านนั้นมาก่อน สรุปก็คือทางเลือกของชาวต่างชาติก็มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาษาหรือไม่ก็เกี่ยวกับธุรกิจด้านการท่องเที่ยวหรือว่ามาทำงานออนไลน์หลายอย่างนะครับก็มีหลายช่องทางถ้าอยากมาใช้ชีวิตในประเทศไทยแต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ